ดูนะครับวิธีเชื่อมขั้วของ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มือถือ เพราะว่าแบตมือถือผมมันบวมแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนั่นแหละแต่ว่านี้เรามาทำคลิปตัว เชื่อมขั้วแบตเตอรี่เอาเป็นว่าเชื่อมขั้วแบตเตอรี่แล้วกันแต่ว่าบอกว่ามันใช้ได้เกือบทุกรุ่นเลยไหมอ๋อแบตเตอรี่น้ำแบตเตอรี่นี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับเพราะว่าขั้วแบตเตอรี่แต่ละอันเนี่ยมันจะเชื่อม เหมือนกันนั่นแหละไม่ต่างกันใช้น้ำยาประสานตัวอะไรครับในการเชื่อมสีแดง อย่าไปใช้สีขาวสีขาวนี่มันคนละแบบกันเลยนะครับมันไม่สามารถทำให้ติดได้หรือติดได้แต่ยาก เข้าใจปะประมาณนี้นะครับใครที่ใช้เป็นสีแดงก็คือสีแดงรอด <laughs> ไปนะครับเนี่ยผมจะเชื่อมขั้วแบบนี้บางครั้งก็เชื่อมขั้วแบบนี้ แต่บางครั้งก็เชื่อมขั้วแบบนี้ นะครับ บางครั้ง ที่ผมเชื่อมขั้วเนี่ย เนี่ยครับที่ผมเชื่อมขั้วเนี่ยคือผมใช้ตะกั่ว นะครับตะกั่วนิดหน่อย มันคือถ้าเกิดว่าใช้แผ่นนิกเกิลเนี่ย แผ่นนิกเกิลเนี่ยมันจะสามารถเชื่อมขั้วพวกนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเนี้ยเราจำเป็นต้องใช้คีมหนีบ ตัวเนี้ย ต้องใช้คีมหนีบเข้าไป นะครับพับลง พับนะครับพับเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้คีมหนีบเลย มันจะได้มาครับ คีมอยู่นี่ใช้คีมแล้วก็ อันนี้ วันนี้ผมเพิ่งซ่อมปั๊มน้ำนะครับอย่าบ่นเรื่องมือดำหรือว่าอะไรเพราะว่าปั๊มน้ำมันมี น้ำมันเครื่องโอเคนะ ผมได้จับน้ำมันดีเซลด้วยแหละวันนี้ จับดีเซลทั้งวัน เอาละ ทีนี้เราต้องใช้ก็คือ นี่ครับแผ่นนิกเกิลแล้วก็ นี่ แผ่นนิกเกิลประมาณนี้ แล้วทีนี้ เราก็ทำการพับครับ ทำการพับ พอเราทำการพับเราก็ดูครับ ว่าเป็นยังไง คือโดยปกติผมจะทำการพับแบบนี้ เหมือนพับกระดาษนะไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนคนละอันกัน เอาละให้ดู นี่ครับ นี่ อุ้ย นี่ครับพับเข้าไปแบบนี้ แบบนี้นะครับเห็นนะ เห็นอะไรอะ นี่แบบนี้ นะครับ มือช่างมันก็จะต้องดำแบบนี้แหละครับเป็นเรื่องปกติ <laughs> นี่ มือคนจับนู่นจับนี่บ่อย นะครับทีนี้ก็พับ เข้าไปเลยนะครับทีนี้ พอเราจะพับแล้วเนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้พอเราใส่เราจะใส่เข้าไปได้พอดีเห็นไหมครับ เนี่ย เราจะแบบหยุมเข้าไปได้พอดี ถ้าเกิดว่า ทีนี้เราก็จะทำการพับไปด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ สำหรับผมว่าจะไปด้านนี้ ปึ๊บ นะมันจะเป็นแบบนี้มันจะนอนอยู่แบบนี้ ครับแล้วทีนี้ก็ อันนี้เข้ามาปุ๊บแล้วก็ยัดเข้าไป นะครับ เข้าไป พอใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เนี่ยมันจะเงียบกันอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วก็ อ้าว นี่ครับทำดีๆ ทำดีๆครับ <coughs> นี่ปั๊บ พอหนีบเข้าไปแล้ว มันจะแน่นเลย พอหนีบเข้าไปแล้วมันก็จะแน่นเลย มันแน่นเลย ทีนี้ก็ทำการ เอาตกใจร้อน ดมกลิ่นดูมีอะไรหลุดออกมาหรือเปล่าแล้วทีนี้ ทำเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราก็ โอ้โห เราก็จุ่ม แล้วก็เอาหัวมันเนี่ยจุ่ม น้ำยาประสาน นะครับ จุ่มน้ำยาประสานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่อย่างนี้เข้าไป บึ๊บ เป็นยังวะ ก็ทำอย่างนี้ ปึ๊บ นี่ครับ ใส่อย่างนี้เข้าไปครับ นี่ นะครับ วันตัดคลิปวันนี้นะครับก็ได้เอาแบตตัวนั้นนะครับแบตตัวนี้นะครับที่ทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาใส่เครื่องนี้นะครับซึ่ง ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งนะครับก็ จะมีถ่าน18690อยู่ข้างหลังนะครับส่วนอีกเครื่องนี้ก็ ปกติครับใช้งานได้ปกติก็คือเปลี่ยนแบตเรียบร้อยเอาไหนอะติดไหมนะสรุปแล้ว เป็นเชื่อเลย อ๋อมันติดอยู่ แต่มันมืด มันมืดเพราะผมจะชาร์จไฟนั่นเอง ประมาณนี้ นะเดี๋ยวไปติดตามรับชมคลิปนะครับ